สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยก็พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ เลยครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายอยู่หนองน้ำเนาะครับผมเป็นคลิปที่สี่ครับ คลิปสุดท้ายของวันนะครับผมอู๋นำไชยก็ มา ถ่ายแนวทางตัวเลขครับบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งสบายหูสบายตาดีเนาะครับผม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับผม ลงมาจากเถียงนาหลังบ้านเนาะครับรู้สึกเย็นขึ้นกว่าครับผม สงสัยอยู่หั้นแต่หลังคามันมันไกลโพดครับ อู๋นำไชยก็เลยร้อนครับผม นี่แหละครับบรรยากาศครับผม อยู่นำร่มนำเงานะครับผมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ คลิปนี้เนาะครับผมก็จะเป็นเลข นู๋น้ำทิพย์ประกบ พ่อเพ็งเนาะครับงวดว่างหันบ่ได้ตามนะครับผม เพิ่นก็หลุดเนาะครับ อู๋นำไชยเลยมาตามงวดนี้ครับมาประกบให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมแนวทางตัวเลข หลากหลายเข้ามาเนาะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของ นู๋น้ำทิพย์กับพ่อเพ็งเนาะครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับขอบคุณพ่อเพ็งครับผม ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางตัวเลขอูครับ ขอบคุณนู๋น้ำทิพย์ครับที่ให้แนวทาง ตัวเลขมาให้เนาะครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชยก็สิขึ้นฉบับจริงของนู๋น้ำทิพย์นี่นะครับผมอู๋นำไชยขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเป็นฉบับจริงของเพิ่น ก็ เขียนใส่ปีกกระดาษเล็กๆนะครับผมเพิ่นเคยเข้ามายังไงจั่งใดเนาะครับผมงวดก่อนของเพิ่นเนาะครับนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง อ่า ฉบับที่อู๋นำไชยเขียนประกบกับพ่อเพ็งเนาะครับผมตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับผม เข้าหน้าร้อนแล้วครับผมเดือนหน้าก็สิสงกรานต์แล้วครับ แต่ว่าเดือนนี้บุญหลายแรงครับผม ต้องพยายาม หาอัดคลิปที่บ่มีเสียงเพลงครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับ ก็ เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเด้อครับเพื่อ ทำคลิปต่อๆให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับอู๋นำไชยก็สิสู้ เหมือนเดิมครับถ้าท่านผู้ชมสู้นำอู๋นำไชยครับ ไปนำกันครับผม ก็ติดไปเรื่อยครับ เพิ่งกลับมาเริ่มได้ สองสาม เดือนครับผม ต่อไปนี้ก็สิยาวครับผม อายุยังสิบเก้าปีอยู่นะครับผม ลุยไปอีกวันข้างหน้าเนาะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ ร้อนขนาดครับผม ไปไสก็บ่ได้ครับ จักหน่อยจะ พาแพรลี่เล่นน้ำอยู่ครับผมยามมื้อแลงครับ ตะเว็นบ่ายๆก่อนครับผม ตอนนี้ร้อนแรงครับ แพรลี่กับดุกดิกเนาะครับของแม่น้ำเชียครับผม ร้อนขนาดครับ นี่ครับธรรมชาติครับผม เลี้ยวไปสุดหูสุดตา มีทุ่งไร่ทุ่งนา ป่าตาดเนาะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาครับ อู๋นำไชยก็ วางไว้เถียงนาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียม แนวทางตัวเลขของ นู๋น้ำทิพย์ แล้วก็พ่อเพ็งครับ เดี๋ยว สิมีสถิติ เก่าของ สสนามบินน้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมครับ ที่แจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมว่ารออีกบ่กี่วันครับเพิ่นจะมาแล้วครับผม สสนามบินน้ำนะครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เรียก น้ำย่อยก่อนครับผม <laughs> นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม สู้ๆกันต่อไปครับ เอานี่ครับ สองสำนักล่างครับผมเป็นเลขล่างครับผม สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นู๋น้ำทิพย์หลักสิบครับผมหลักสิบล่างครับผม แปดหนึ่งสี่ครับ พ่อเพ็ง สามกับเจ็ดครับผม นี่ครับประกบคู่ครับผมประกบ ประกบล่างครับ แปดสามแปดเจ็ดหนึ่งสามครับ หนึ่งเจ็ดสี่สามสี่เจ็ดครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของสองสำนักเลขล่างครับ นู๋น้ำทิพย์กับพ่อเพ็งครับ นี่ครับพิจารณาเบิ่งเอาได้ครับแนวทางตัวเลข หลากหลายเข้ามานะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภ แคปหน้าจอเอากันเลยครับผม นี่ครับ เห็นกันชัดๆเนาะครับอู๋นำไชยก็พยายามเขียนตัวหนังสือให้ เบิ่งชัดเขียนนะครับผมถ้าผิดหม้องใดก็คอมเมนต์บอกติอู๋นำไชยครับอู๋นำไชยก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็สู้ๆกันไป พัฒนาขึ้นไปงวดต่องวดต่องวดขึ้นไปได้ครับผม นี่แหละครับ บทเรียนนี้บ่มีวันสิ้นสุดนะครับผม แนวทาง รัฐบาลหวยไทยนะครับผม ก็ ออกตลอดชีวิตครับบ่มีสิ้นสุดครับบทเรียนราคานี่ครับผม หาจากไสบ่ได้ครับนอกจากมีท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ติด กดติดตามให้อู๋นำไชยครับผม ก็ขอบคุณทุกคนเด้อครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง สอสนามบินน้ำนะครับผม นี่ครับ ก็ รอเบิ่งครับผมตัวนี้ก็อู๋นำไชยก็ตามมาสามงวดแล้วครับเพิ่นก็เข้า ทั้งสามงวดครับผม สอสนามบินน้ำเลขล่างครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันครับผม แนวทางตัวเลขของ สอสนามบินน้ำเนาะครับ อีกบ่กี่วันครับผม เพิ่นจะมาแล้วครับ เพราะว่านู๋น้ำทิพย์เพิ่นมาแล้วครับต่อไปก็สิเป็น สอสนามบินน้ำนี่แหละครับผม แอดชลดาอู๋นำชัยกะลงไปแล้วครับ เอา รอติดตามตอนต่อไปครับ ก็ฝากนี่ด้วยครับผมเซียนใหม่ๆเข้ามาครับ ฝากเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์พอเป็นแนวทางเบาๆก่อนก็ได้ครับเพิ่นเพิ่งมางวดแรกครับผม อู๋นำชัยก็ ยินดีนำเสนอทุกแนวทางครับที่ เข้ามานะครับผม ก็พิจารณา เบิ่งเอาครับแนวทางตัวเลขครับผม อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อครับ นี่แหละครับ สองสำนักเลขล่างครับผมกับเลขล่างสอสนามบินน้ำสถิติเก่าเพิ่นครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ หลังบ้านครับผม ฮ้อนขนาดครับบ่เป็นตาอยู่เลยครับผม ตอนนี้อู๋นำชัยอัดคลิปอยู่นี่โทรศัพท์นี่ ใกล้สิแตกแล้วครับ <laughs> แต่ก็ทนต่อไปครับอีกสองคลิปเรียบร้อยครับผมอู๋นำชัยก็ตัดลงให้ท่านผู้ชม รวดเร็วทันใจครับถ้า ติดขัดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม ทุกท่านเด้อครับผมอู๋นำชัยจะปรับปรุง ขึ้นมาเรื่อยๆครับงวดต่องวดสู้กันต่อครับผม ก็ยังมีลมหายใจ ยังไปได้ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้เนาะครับอู๋นำชัยก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้ ท่านผู้ชมทุกคนได้เบิ่งนำกันครับ ก็ขอบคุณนู๋น้ำทิพย์ครับผมที่มีข้อมูลแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณพ่อเพ็งครับที่กรุณาเมตตาส่งให้อู๋นำไชยครับผม ก็ อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับผม ปังๆนำกันครับ ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ร่ำรวยมั่นหมานนำกันครับ สักวันต้องเป็นวันของท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ